หลักธรรมแห่งความสำเร็จ ความสมหวังหรือว่าความสำเร็จในชีวิต ถือเป็นยอดปรารถนาของมนุษย์ทุกคนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ เพราะความสมหวังเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งประโยชน์ที่เราพึงปรารถนากัน ในทางพระพุทธศาสนาเอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงถึงวิธีการที่จะทำให้คนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ประสบความสำเร็จได้ ก็คือการดำเนินตามหลักของอิทธิบาทสี่ อิทธิบาท แปลว่า ทางแห่งความสำเร็จ อิทธิบาทสี่ประกอบด้วย หนึ่ง ฉันทะ ความพึงพอใจ ถ้าเรามีความพึงพอใจในการงานที่เราทำ ก็สามารถที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ พบกับความสมหวังในชีวิตได้ สอง วิริยะ ความภาคเพียร พยายามในสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ตามหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ เช่น การศึกษาเล่าเรียน การประกอบภารกิจการงาน ถ้าเรามีคุณธรรมข้อนี้ ก็สามารถที่จะทำให้เรานั้นพบกับความสมหวังได้ สาม จิตตะ การฝักใฝ่พยายามหาเหตุผล หรือว่าวิธีการที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงได้โดยไม่มีอุปสรรค เป็นการก่อประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่บุคคลทั่วไป สี่ วิมังสา การพินิจพิจารณา ไตร่ตรองในสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ ว่าสิ่งนั้นประกอบด้วยเหตุผล ประกอบด้วยคุณงามความดี หรือสิ่งอะไรที่ไม่ดีก็ตามที ถ้าเป็นสิ่งที่ดี เราก็ลงมือทำประพฤติปฏิบัติได้ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราก็ละทิ้งออกไป อิทธิบาททั้งสี่ประการนี้แหละ ถือว่าเป็นคุณธรรมที่จะทำให้คนนั้นพบกับความสมหวังและความสำเร็จในชีวิตของเราได้ตลอดไป